เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปของ 3 หมัดมังกรนะฮะแห่งยุคสมัย ก็จะมีตัวสีฟ้าที่เป็นตัวของตัวแทนจากยุคเก่าเลยนะตัวสีฟ้านี่มาจากยุคเก่า ตัวสีเขียวมาจากยุคกลางนะครับ แล้วก็ตัวสีแดงคือตัวใหม่ล่าสุดที่เป็นโกคูหมัดมังกรเว้ยซึ่ง ไอ้ทั้ง 3 คนเนี่ยในยุคปัจจุบันน่ะมันพร้อมเล่นด้วยกันได้แล้ว เพราะว่าไม่ได้มีใครตกยุคหรือว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตัวอย่างที่มันเก่าสุดเนี่ยมันก็ได้ซูเปอร์ EZA เป็นการประกาศสักดาระบบนี้เลย ระบบใหม่ แล้วก็ตัวสีเขียวที่เพิ่งได้รับการ EZA ไปในเซิร์ฟเวอร์เราเหมือนกัน รวมถึงตัวสีแดงก็เป็นตัวใหม่อ่ะมันก็ยังเล่นได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นคนที่ชอบร่าง 3 อย่างผมเนี่ยมันจะไม่ทำทีมนี้ก็ไม่ได้นะฮะเพราะบอกเลยว่ามันเท่เหลือเกิน ต่อให้ลิงก์ด้วยกันไม่ได้ แต่ว่าตัวสีแดงเนี่ยมันทำหน้าที่กด standby เอาไว้ลิงก์ด้วยกัน ถ้าเกิดว่า ผมกด standby อ่ะผมสามารถให้ 3 คนเนี่ยมาเล่นด้วยกันได้เลย แล้วได้ลิงก์แชร์กันด้วย แต่ว่าต้องให้ไอตัวโกคูแดงเล่นช่องกลางเอาเว้ยจะได้แบบลิงก์ด้วยกันทุกคนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะ work หรือเปล่านะฮะหน้าตาทีมผมจัดมาเป็นทีมประมาณนี้นะทีมโกคูแดงกันแหละ ก็จะมี 3 หน่อหลักๆ คือ3ริวเคนแล้วก็อีก 3 ตัวเนี่ย เอาไว้ทำหน้าที่คอยช่วยทีมกันไป ส่วนใหญ่ก็คือเป็น support นะครับ ตัวฟรีที่ผมเพิ่งทำคลิปไปวันก่อนโกฮังฟ้านะฮะ ก็ตรงเงื่อนไขอยู่ในทีมพวก movie hero ซูเปอร์ไซย่าหลบ 70%ได้ โกคูเด็กอันนี้ก็เอามาเพื่อทำให้มันมีการ support damage reduction ให้กับเพื่อนๆด้วย มันซับพวกโอกาสคีกับกัน damage แล้วก็เปลี่ยนบอลได้ ก็เอาใส่มาในทีมได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือโกเทง3รู้สึกว่ายังเล่นไม่หนำใจก็เลยอยากหยิบมาเล่นเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรนะ เพราะว่าตัวละครมันก็เก่งเอาเรื่องเหมือนกัน ก็นะครับหน้าตาทีมประมาณนี้ แล้วก็ผมใช้เป็น support mem อย่างโกคู Family นะครับ ATK Defense บวก 10%นะทำให้มันก็ร่าง 3 ทั้งหลายที่เป็นโกคูก็จะแรงขึ้นไปอีก เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยฮะ ไปทุกคน let's go แล้วก็บอกไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าเสียงไมค์มันดูชัดขึ้นหรือยังไงเนี่ยอันนี้ผมลองเปลี่ยนไมค์ดูนะ ถ้าเกิดว่าเสียงไมค์มันดีขึ้นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อันนี้ เพราะว่าปกติเวลาผมอัดคลิปครั้งก่อนๆน่ะตามปกติธรรมชาตินะ ผมจะใช้ลำโพงผ่านมือถือแหละ แล้วก็นั่งอัดคลิปเอา แต่ว่าอันเนี้ยมาลองเปลี่ยนแบบใช้นั่งอัดคลิปหน้าคอมดูว่าเป็นยังไงนะ ใช้ไมโครโฟนตัวคอมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเล่นกัน อีกอย่างก็คือมันทำให้ผมอ่ะสามารถใช้เสียงของตัวเกมในคลิปได้เว้ย คือทุกคนเนี่ยถ้าใครดูตามผมมานะ เวลาผมทำคลิปอะเสียงเกมมันจะไม่มี แล้วก็ใส่เป็นเสียงเพลงของเกมแทน แต่ว่ารอบเนี้ยผมอยากลองให้มันแบบมีเสียงเกมในคลิปไง ก็เลยลองใช้วิธีอัดอย่างนี้ดูนะครับ เปิดมา turn แรกนั้น ไม่ดีเลยอ่ะ ไม่ดีเลย ตัวละครกัน damage กูหายโกคู3เขียวไปอยู่นู่น โอเคอย่างน้อยทีมเราทุกคนมีโอกาสหลบที่แบบว่าหวังพึ่งได้หมดเลยนะมันจะไม่มีคือไอโกคู3เนี่ยหลบไม่ได้ตัวที่หลบไม่ได้ทีมเรามีแค่โกคู3กับโกคูเด็กเนาะที่หลบไม่ได้แต่ว่าที่เหลือเนี่ยมีโอกาสหลบได้หมดเลย เดี๋ยวเราให้ใครไปเล่นช่องไหนดีวะเนี่ยโกเท้งเสี่ยงหลบเหรอ โอ้โหไม่หลบนี่ตายนะไม่หลบถึงตายนะ ผมต้องใช้ item ว่ะ ใช้ไปก่อนครับ ยังไงก็คือใช้รอบนี้เสร็จต้องกัดฟันสู้ต่อไปโดยที่ว่าห้ามใช้ item อีกเลย เพราะต้องเก็บไว้ใช้ phase 2นะฮะ ทำไงได้อะเปิดมา turn แบบนี้เนี่ยมันบังคับกูใช้อะเนี่ย แค่มันโดน <laughs> high chance กูหายไปไหนโกเทง โดนอัด150,000 2ทีครับ300,000กันดิอย่างนี้ โอเคอย่างน้อยก็หลังตีไม่ตายน่าจะ อะไรพอดีขึ้นหน่อยนะแต่สุดท้ายก็คือให้แม่งหลบเถอะ อย่ารับเลยครับ ต่อให้ยิงไม่ตายไปแล้วก็โดนเตะเข้ามาเจ็บได้ก็ยังไม่หลบอยู่ดีโอ้โห top form จริงๆโกเทง ในคลิปนี้มันหลบอยู่นะล่างต้นน่ะ เพราะว่าไอ้สามารถนี้ก็ไม่ได้ห้ามหลบไม่ใช่เหรอ phase แรก หวังหลบอยู่นะแต่ว่าไม่มีใครหลบกันเลยครับ เนี่ยเพิ่งจะมาหลบกันแล้วเนี่ยโกเทงยังเอาอยู่ยังไม่หลบ โกคูอย่ารับขอร้องเฮ้ยคลิปนี้เป็นอะไร ทำไมไม่หลบกันเลยวะ ดีนะกูใช้ item เนี่ยถ้ากูไม่ใช้กูตายห่า โอ้โห หลบกันน้อยมากทั้งที่ว่าโอกาสหลบแต่ละคนนี่มัน 50% ขั้นต่ำเลยนะ คือโกเทงอะ50แต่ไอพวกโกคูเนี่ยโอกาสหลบมันเท่าไหร่นะ 70% ไม่ใช่เหรอ เพราะว่ามีติดตัวอยู่แล้ว50แล้วก็เล่นช่อง2กับช่อง3เนี่ย โอกาสหลบมันบวกเพิ่มนะ มันบวกเพิ่มอีก 20% นะมันก็หลบ 70% นะแต่ทำไมมันดูหลบไม่ค่อยเก่งเลยวะเอาละครับช่างมันไม่เป็นไรเราจะมาหวังหลบอย่างเดียวก็ไม่ได้ ถือว่าเป็นเคราะห์ร้ายของเราแล้วกันมา turn นี้ โอเคเดี๋ยวเราให้ โกคู3เล่นช่อง1ไปเลยไอตัวสีฟ้านะครับ แต่เอาจริงถ้าอยากได้ความแรงก็ต้องให้โกคู3มันเขียวเล่นช่อง1เพื่อ stack defense แอบคิดหนักเหมือนกันแฮะอย่างนี้ก็น่าจะได้แหละมั้ง เพราะยังไงก็แล้วแต่คือไอซามัสมันตี group attack อยู่แล้วอะเราลุ้นให้ โกคู3ฟ้าเนี่ยหลบได้อะเพราะว่าไอโกคู3 LR เนี่ยปัญหาของแม่งก็คือเก็บไม้ตายยากในช่วงเริ่มต้นเล่นจะเก็บไม้ตายยากมากดังนั้นผมต้องพยายามให้มันได้ยิงไม้ตายไปก่อน เพราะว่าถ้าได้ยิงไม้ตายเนี่ยไอช่วงแรกอะจะเก็บไม้ตายยากแต่พอได้เริ่มยิงไม้ตายไปแล้วอะมันจะมีคีบวกมาให้ไงก็เลยน่าจะทำให้มันได้ไม้ตายใน turn ครั้งต่อไปอะง่ายขึ้นแล้ว ก็เลยให้มันยิงไม้ตายไปเถอะ ส่วนโกคู3ฟ้ามันน่าจะเล่นสบายๆไหวอยู่แล้วครับ เพราะบรรดาโกคู3 ทั้ง 3 คนที่ผมหยิบมา สุดท้ายแล้วก็คือผมว่า Super EZA โกคู3น่าจะเล่นสะดวกสบายมากกว่านะ ไอโกคู3 LR เนี่ยมันเดือดจริงนะ แต่ว่ามันใช้วิธีรีตองไปเยอะหน่อย ต้องทำจังหวะ stack อะไรบงเบิ้ลรอเลือดต่ำเพื่อแรง อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายขั้นตอนนะครับ แต่มันแรงจริง แรงสุดในบรรดาทั้ง 3 คนเลยแหละ แต่ยุ่งยากไปหน่อยนะ มันแล้วแต่สไตล์เหมือนกันนะ เพราะว่า 3 ตัวนี้ก็เก่งหมดเลย ไอตัวสีฟ้าเนี่ยเก่งแบบรวดเร็วทันใจเลย ไม่ต้องอะไรมาก แล้วก็แรงแบบง่ายๆ ตัวสีแดงก็เอาไว้ ผมว่าผมชอบตัวสีแดงมากสุดแหละ เพราะว่ามันพลิกเกมได้อะไอการที่มันเคาน์เตอร์ไม้ตายนี่สำคัญมากครับ จากใจคนเล่นไม่ได้แค่อวยอย่างเดียว แต่ว่าที่ผมเล่นมาโกคู3แดงแม่งดีกว่าที่ทุกคนคิดนะ ผมจะบอกให้ ตัวมันแบบว่า เฟี้ยวอะ การที่มันรู้จุดตำแหน่งของไม้ตายศัตรูเท่ากับว่าคุณก็รอดตายแน่ๆแล้วอะแล้วมันยังสวนกลับ damage กลับด้วยไง มันก็เลยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกแม่งเป็นความสามารถที่ดีมากๆเลย ดีแบบ underrated มากๆนะครับ มา รอบนี้ยังไง support จากโกฮังเนาะ เนี่ย อันเนี้ยเรา item หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้ standby ของตัวโกคู3ไปเลย เพื่อส่องไม้ตาย โอเค มันยิงไม้ตายตรงนั้น ก็จัดไป มันจะหลบกันปะวะ <laughs> หลบกันปะวะ แต่ละคน โอ้โห แต่ defense โกเทง590,000เยอะมาก แต่590,000ไม่หลบมันก็โดนมันหลักหมื่นอยู่ดีป่ะวะ คือประเด็นคือตรงโกฮังฟ้านี่แหละ เพราะถ้าโกฮังฟ้าไม่หลบคือยังไงก็ one shot เดี้ยงนะครับ item ผมก็ไม่อยากใช้แล้ว มันต้องลุ้นให้ฮังฟ้าหลบ2ดอกรอด2ดอกรวดเดียวมันก็ มันดวงมากนะ แต่ว่าผมจะเชื่อนะ ผมจะเชื่อ ผมจะลองเชื่อโกฮังฟ้าดู เพราะว่า 70% เนี่ยก็น่าจะทำได้แหละ อย่างน้อยขอหลบสักรอบหนึ่งก็ได้ มาลองดูกันครับ โกเทงไม่ค่อยห่วงนะ โอเคหลบ1รอบแล้ว สวยโกฮังทำได้ดี หลบเสร็จปุ๊บอย่างน้อยก็ ADK Defending ครับ มา เหมือนจะมีอีกดอกนึงหรือเปล่าที่ตีหมู่ ตีกรุ๊ป ไม่มีแฮะสงสัยผมดูผิดมันตีมาแค่รอบเดียวอะ ไปริวเคนอัดมัน เรียบร้อย โอ้โห เนี่ย คือดูความโกงของมันดิ <laughs> ผมบอกเลยว่าความสามารถในการมองเห็นไม้ตายแล้วเคาน์เตอร์กลับอะแล้ว damage อะคุณหวังได้แน่เพราะมันคีอยู่แล้ว เป็นอะไรที่โคตรโคตรโกงครับผม มาทีนี้เข้าสู่ phase ของซามาสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการ ใช้ standby ไม่ได้แฮะ แต่ว่า item ต้องมาแล้วจังหวะนี้ แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยงให้โกคู3 LR ได้ยิงไม้ตายเหมือนเดิมเนาะอย่างนี้โอเค perfect เลย perfect เลยนะครับโกคู3ไอตัว LR เนี่ยหลังกด wish ไปก็คือโดนตีไม่เข้าอยู่แล้วกัน damage 90% บวกกับว่าถ้า turn นี้ ถ้าเกิดว่าผมเก็บลูกแก้วได้ 7 ลูกให้กับไอตัวโกคูเด็กด้านหลังสุดเนี่ย ไอโกคูเด็กเนี่ยเวลามันเก็บบอล7 ลูกอย่างเงี้ยอะได้ 8 ลูกแล้ว มันจะสามารถ support โอกาสในการ critical แล้วก็ damage reduction ให้กับเพื่อนใน turn ได้ ซึ่งมันซับ damage reduction เนี่ยประมาณ 8%เว้ย ทำให้ ตอนนี้โกคู3 LR ผมไม่มีกัน damage 98%รวมกันแล้วครับ ยังไงก็ไม่เข้าแน่ๆ โดนเตะไม่เข้า โอเค ผมรู้สึกว่าเราอาจจะจบด่านได้ภายใน2 turn ข้างหน้า turn ที่โกคู3ได้ลั่นท่าใหญ่อะแหละ น่าจะเป็น turn ที่จบเกมได้ แต่ก็ต้องให้ไอตัวเพื่อนได้ใช้ standby นะ ให้มันลิงก์ด้วยกันได้ด้วย ไม่งั้นลิงก์ด้วยกันไม่ได้ก็คือ damage ขาดมหาศาลเลย ต้องทำเลือดต่ำเข้าไว้อะ ไม่รู้ว่าจะจบลงยังไงครับคลิปนี้ มาลองดูไปให้สุด โกคูชาร์จ ไอโกคูเด็กนี่อย่างที่บอกอะเอามาซับอยู่แล้วครับ ไม่ได้เน้นทำ damage อะไร แต่มันก็ damage ไม่น่าเกลียดนะ5 ล้าน แล้วคิแล้วก็เบิ้ล6 ล้านเนี่ย ผมก็ยังมองว่าไอโกคูเด็กนี่แม่งก็ดีอยู่เว้ยต่อให้แม่งเก่าแค่ไหนก็ตาม โดนอัดไม้ตาย มาลองดูเท่าไหร่ครับ ใช้ wish ไปแล้ว เก็บลูกแก้วลุงเยอะใช้ได้100,000เห็นปะแม่งรับได้นะเว้ยทำเป็นเล่น โอเคทีนี้ โกฮังต้องเป็นคนยืนแชร์ลิงก์ช่องกลางไปให้กับคุณพ่อทั้งหลาย โอ้โห perfect มากครับ ทีมไซยะ3ที่ผมจัดมาแม่ง perfect มากเลย เอาละผมว่า turn หน้าเราอาจจะจบเกมได้จริง มาลองดูฮะ แต่ turn นี้ถ้าเกิดว่าฮังไม่หลบก็อาจจะตายเองก็ได้ ถ้าเกิดว่าฮังมันโดนไม้ตายแล้วมันไม่หลบนะ แต่ผมเชื่อว่าฮังน่าจะหลบอยู่แล้ว แล้วก็ไม่น่าจะโดนไม้ตายด้วย ถ้าโดนถือว่ากูโชคร้ายมากเลยเอาจริงปะ ไปครับโกคู14 15 ล้าน จัดไป damage มหาศาลติดเบิ้ลไม้ตายนะฮะ แล้วก็อีกรอบหนึ่งไหม อีกรอบหนึ่งธรรมดาไม่เป็นไร ยังไง damage น่าจะเหลือเฟือแล้ว turn หน้า ถ้าเราเลือดต่ำกว่า 59% ได้ใน turn นี้ก็จะเป็นอะไรที่ perfect เลย เพราะยังไงก็คือ turn หน้าเนี่ย เราเลือดต่ำได้เรายิ่งดีนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขในการเลือดต่ำเนี่ยมันทำให้โอเคสวย อย่าตายก็พอนั่นแหละเลือดต่ำไว้สวยเลย ทีนี้ turn หน้าโกคู3ตัวเพื่อนได้ใช้ standby บวกกับโกคู3 LR ได้เลือดต่ำแล้วมันจะแรงมากๆนะฮะ อ้าวหลบไหมเนี่ย โอเคสวยครับคุณ เฮ้ยมันไม่ใช่หลบธรรมดานี่หว่ามันกัน unarm นี่เย็ดเค เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งที่2นี่แหละไอโกคู3แดงฮะ มาทีนี้ พร้อมยังทุกคน เดี๋ยวเรามา ดูแอนิเมชันกันดีกว่าครับ เพื่อความหล่อเท่นะฮะ จะพลาดไม่ได้นี่เป็นฉากตัดสินและ Do or Die Let's go เหยียดเค เท่เหลือเกินเฮ้ย ทีมในฝัน จากใจคนที่ชอบร่างไซย่า3นี่มันทีมในฝันชัด เลยเหมือนว่าทีมในฝันผมเนี่ยในอีกไม่กี่วันก็จะได้เติมต่ออีกนะเพราะว่าข่าวลือนะครับอย่างรู้กันมันก็บอกมาแล้วว่าเหมือนจะเป็นภาคบูซาก้าสำหรับ Golden Week ปีนี้เดี๋ยวเราดูกันได้แต่มาเรามาจบเกมนี้กันก่อนดีกว่าก่อนจะไปพูดถึงกัน เดี๋ยวนะ ฮะมึงไม่ยิงไม่ตายเหรอไอเวรเอ้ย ซามัดไม่ใส่ไม่ตายเฉย อ้าวนี่ก็จบดิ คือยังไง อะผมอยากให้มันลั่นไม้ตายอยู่แล้วอะเพราะว่าโกคูแดงมันเตรียมตัวไงแต่ว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่อยากให้โกคู3เขียวได้ยิงท่าใหญ่อะดิ ไอ้บ้าอะไรวะเนี่ย คือถ้าเกิดว่า <laughs> จังหวะแม่งโคตรแป๊กเลยเฮีย อุตส่าห์ใช้อย่างเท่คือถ้าเกิดซามัสใส่ไม้ตายเนาะเราก็ให้โกคูแดงเนี่ยไปเคาน์เตอร์อยู่แล้วยังไงก็คือ counter damage ของมันน่ะน่าจะได้สัก2หลอดขั้นต่ำเลย แล้วก็บวกกับ damage โกคู3 LR ยิงท่าใหญ่ มันอาจจะพอในการฆ่าซามัสได้ แต่ดูมันทำดิ ดูซามัสมันทำมันเลือกที่จะแก้ไขปัญหาด้วยการไม่ยิงไม่ตายมึงนี่มันเหี้ยจริงๆไอ้เวรเอ้ย ชิบหายหมดแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย แม่งเอ้ย ไปไม่ถูกเลยกู <laughs> ไปไม่ถูก ไปไม่ถูกเลย ไปไม่ถูกเลย อย่างเงี้ยผมก็ไม่ควรจะลั่นไม้ตายใหญ่ให้กับโกคู3อยู่แล้วอะ เพราะถ้าลั่นเนี่ยกัน damage หาย แล้วก็ไม่มั่นใจด้วยว่ามันจะรับ damage ไหวนะครับไม่มั่นใจ แต่มันตัด action ได้หนึ่งที มาเผื่อ damage มัน turn หน้าไม่พอค่าก็ใส่แม่งเลยแล้วกันมาช่างแม่งละ ผมอาจจะตายได้นะผมบอกเลยนะ อาจจะตายได้จริงๆว่ะ สามารถมันเหลี่ยมอะ ถ้ามันใส่ไม่ตายเราก็ได้ damage ฟรีไปแล้ว22ล้าน damage ไม่พอครับอันนี้ ไม่พอจริงไม่พอจริง คือมันตัด action ไปหนึ่งทีไง เนาะแล้วก็โดนเตะเจ็บไหม 25,000 ก็ได้อยู่นะ ทีเนี้ยไอโกเทงด้านหลังอะต้องหลบอย่างเดียว ถ้าไม่หลบก็ เตรียมตัวเลย ถ้าไม่หลบก็เตรียมตัวเลย <laughs> ขอร้องโอกาส high chance ขอร้องขอร้องจริงๆขอร้องแม่งโอ้โหตีไม่ตาย3รอบ นี่แบบว่าปิดทองหลังพระหรือเปล่าเรียกว่าตบหัวรูปหลังหรือเปล่าเนี่ยหลบหนึ่งและ ไอ้คว อ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยมันคือเรื่องที่มันควรจะเป็นก็คือมึงยิงไม่ตาย ต้องเป็นอย่างนี้ดิ มันจะไม่ยิงไม่ตาย <laughs> อะไรของมัน กูแบบ กูอึนเลยอ่ะกูเจอจังหวะที่แบบกูอุตส่าห์ standby มาแล้วอ่ะแต่ว่าแม่งไม่ยิงไม่ตายอ่ะผมอึนอ่ะ ผมซึมเลยผมเจออย่างเงี้ยใครไม่ซึมบ้างปกติมันก็ใส่บ่อยไอ้นี่ไม่ใส่เฉยซึมดิครับ มาพร้อมแล้วพร้อมรับพร้อมบวก ไม่รู้ว่า damage จะได้กี่หลอดนะฮะผมตีให้เลย3หลอดแน่ๆ เพราะว่าเดี๋ยวมีตัวสีฟ้ายิงด้วย มาจัดไป มา ได้เห็นแอนิเมชันด้วยนะครับ ถ้าเกิดฉันไม่ทำใครจะทำ ลิวเค็ง อัดเข้าไปตัวเพื่อนได้1เส้นทาง น่าจะทำ damage ได้ดีกับผมหน่อย ฟับ18 ล้าน เห็นอย่างนี้มันฟินมากเลยนะแบบขึ้น damage มาแบบ damage critical แน่ๆแล้วก็18 ล้านอย่างเงี้ยได้ไปเกี่ยว3หลอดนะฮะ โกคูฟ้าแถมให้เดี๋ยวนะโกคูฟ้ามึงยิง18 ล้านเลยเหรอ เฮ้ย <laughs> ว้า สองคู่หูทำไปครึ่งหลอดนะครับ ซามัดหายไปครึ่งหลอดเลย โดน2คนนี้อัดเข้าไปถ้าเกิดว่าโกคูแดงอ่ะเป็นตัวละครดาวลุงอ่ะผมว่าหมัดมังกรสวนกลับอ่ะน่าจะได้4หลอด3หลอดได้เลยเว้ย ใส่ซามัดอ่ะแม่งเวอร์มากเลย ทีนี้ มาลองดูคู่ LR กับตัวสีแดงกันฮะ แต่รอบนี้ก็น่าจะไม่ได้กด standby มั้งของตัวผมเองนะ ไม่รู้ว่าเงื่อนไขมันพอเอ้ยเงื่อนไขมาโอ้โหจริงๆไม่ต้องทำแบบเป็น3คนก็ได้นะ คือตอนแรกอะผมพยายามทำคลิปเนี้ยเพื่อเอามาเล่นแบบว่า turn แบบ3คน rotation แบบมีตัว LR ตัวสีแดงกับตัวสีฟ้าใน role เดียวกันแต่เอาความจริงก็คือเล่นแยกอย่างนี้ก็ไม่เลวนะ เพราะยังไงคือตัวเพื่อนกับตัวละครเราเองอะมันกดใช้ standby ได้พร้อมกันไง ก็แยกไปเลยดิ ระหว่างคู่ LR กับคู่สีฟ้าแยกไปเลย มันก็จะเวอร์กว่าเดิมอีกนะ เพราะว่าจะเป็น rotation ที่ว่าต่างคนต่างช่วยกันทำ damage อะเนี่ยไอ้เหี้ย เวอร์นะเนี่ยอย่างเงี้ยเวอร์นะผมบอกเลยจัดไปครับ รอบนี้เรามาชนะแล้วผมบอกให้ เพราะว่ามันใส่ไม้ตายยังไงแล้วถึงชนะ จัดไป เวอร์จัด โกคู3 LR นะฮะ23 ล้าน อันนี้คือเก็บ passive ไม่ครบด้วยก็ยังน่าพึงพอใจอยู่ในด้าน damage ติดคีนะฮะแล้วก็ตัด action ไป ทีนี้โกคู3แดง ว่าไงของเราเอง 55% ตัวเพื่อนทำไป18 ล้านของเราทำไปเท่าไหร่ ฮึบ ตาย <laughs> ตายเลย16 ล้านไม่ห่างกันมาก ดูดิ นะฮะด่านซามัดคือแบบโดนโกคูริวเคนยำเป็นว่าเล่นโดนตัวฟ้าอัดโดนตัวเขียวอัดโดนตัวแดงอัดคือแบบ คือกูอิ่มมังกรอ่ะซามัดกูบอกกูอิ่มหมี่เลยอ่ะ กูโดนมังกรยัดจนกูอ้วกแล้วเลย <laughs> นะครับตามนี้นะฮะก็เป็นอะไรที่สนุกมากทีมนี้ใครมีตัวละครครบเหมือนผมเรามาจัดได้นะริวเคนกันมันมากเลยอ่ะคือแบบแม่ง combo กันดีมากแนะนำว่าให้เล่นแยก role แบบที่ผมเล่นเมื่อกี้เลยน่าจะเหมาะมากกว่านะครับคือถ้าจัดเอาเท่เล่นพร้อมกัน3คนมันก็เท่แหละแต่น่าจะทำยากไปหน่อย <laughs> ลำบากนะครับเล่นแยก role อย่างเงี้ยน่าจะดูเป็นอะไรที่ง่ายกว่าแล้วก็รีดออกมาประสิทธิภาพได้ดีกว่าด้วยดีกว่าเยอะเลยนะฮะ มันดีมันดี ไม่รู้ว่าด่าน9ปีมาเนี่ยยังจะไหวอยู่ไหมมันต้องเป็นด่านที่ว่าให้เราสามารถหลบได้อะเพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่ในทีมมันหลบได้ไง โกคูสายไม่งั้นก็หลบผิวอยู่จะ 10% ใช่ไหมล่ะ ก็ได้อยู่เหมือนกันนะคิดว่าใช้ดวงนะครับด่านไหนที่มันหลบได้มันขอแค่ดวงคุณมามันก็ผ่านได้แหละ นะครับตามนี้โอเคคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในช่วง Golden Week นะครับเดี๋ยวระหว่างนี้ก็ก่อนจะถึง Golden Week เนี่ยผมก็เตรียมจะทำคลิปพวกตัวละครฟรีศึกชิงเหมือนกันเดี๋ยวจะมีคิวของโกคูซุปเปอร์ไซย่าแดงอ่ะไอตัวศึกชิงเดี๋ยวว่าจะทำคลิปตามมาเหมือนกันใครรอดูอยู่ก็รอชมกันได้นะครับโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันเป็นคลิปที่ริวเคนกันมันมากทุกคน <laughs> ดูตรงนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับไปจริงๆนะครับผมบ๊ายบายครับ